คลิปวิดีโอดีกว่า
ได้เลยค่ะ
น้องนาครับ น้องนาเคยดู Step Up ไหมครับ ที่มันจะมีการ Battle Dance กันนะฮะ
โอ้โหแบบว่าเมามันในการออกสเต็ปเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องฮะ แต่อันนี้ฮะเกิดขึ้นที่ประเทศไทยเป็นกิจกรรมระหว่างครอบครัวนะครับ ระหว่างของคุณพ่อ เอ้ยคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆด้วยนี่แต่ว่าเป็นการเต้นการแข่งกันนะฮะระหว่างคุณแม่แล้วก็น้อง
อือหือ
โดยมีพ่อเนี่ยเป็นดีเจฮะคอยเปิดเพลงให้แล้วก็ถ่ายวิดีโอครับ ซึ่งทั้งสองคนจะมีสเต็ปการ dance ที่มันขนาดไหนไปรับชมกันเลยครับ นี่นะครับคือคุณแม่แล้วก็คุณน้องนะที่จะมา battle dance กัน โดยมีคุณพ่อนะครับเป็นคนอัดคลิปวิดีโอนี้แล้วก็เปิดเพลงให้ทั้งสองคนเต้นแข่งกันครับ
โอ้ battle กันครับระหว่างหนูน้อยชุดแดงครับ
อ๋อดูท่าเต้นของหนุ่มน้อยคนนี้ซะก่อนนะฮะไม่ธรรมดาแน่นอน
มือแดนอันดับหนึ่งแห่งมาลีวิทยา
ถ้าให้เดานะครับว่าบ้านของน้องคนนี้อยู่ไหนน่าจะอยู่แถว
เจอกับซอเก้ขายแว่นครับว้า
สะพานพุทธหรือเปล่าฮะ
ทำไมอะคะ
<laughs> ดูท่าเต้นแบบนี่มีการสอยดาวด้วยนะครับ
ว้า โยนแล้วชุดแดงว่าไงยังไงยังไง โยโยยาวไป
นี่นะฮะสเต็ปของน้องเขาไม่ธรรมดาจริงๆครับ
อ่ามาลีชุดแดง
อ๋อ
อ่า อ่า
มีการแบบว่าส่งต่อนะคะแบบ
แห ม
ใช่ครับผม
ว่าผลัดกันเต้นอะไรอย่างนี้
นี่คุณแม่ก็ไม่ธรรมดาแสดงว่าแม่คนนี้นี่ยังวัยรุ่นอยู่นะครับ
เดอะฮักว่าไงเดอะฮักเดอะ
เอ้ามีน้อง
โอ้โห
ฮัก
คนเล็กด้วยนะฮะ
สงสัยน้องคนเล็กนี่โตขึ้นมาก็ไม่น่าจะแพ้กันเลยนะคะ
ไม่น่าจะทิ้งลายกันนะฮะ อ๋อท่านี้เราเห็นบ่อยๆตามงานนะ
เอาดีอะดึงอะแตกได้หนูจะได้หลบ แม่เดอะฮักยังเล่นนะอ๋อเดอะฮักสู้ด้วย หันหน้าวันนี้เลยพี่เกตเออ โยโย เดอะฮักยังขอสู้ด้วยเดอะฮักอะ
โอ้โหดูแล้วนี่เต้นตามเลยนะ
โอ้โห โทษทีค่ะพี่แอนนาแบบว่าได้ยินเพลงแล้วเพลินไปหน่อยนะคะ
ครับอารมณ์มานะนี่ถ้าสมมุติว่าเวทีเรากว้างอันนี้นี่เรามา battle กันเลยนะ
ออกสเต็ปกันเลยนะคะโอ้โหเห็นแล้วแบบว่ายอมไม่ได้จริงๆ
ใช่แล้วแหละครับ
พี่เพียวแต่ว่าก่อน